สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดลำเพลิน Official ครับ สวัสดีพี่น้องผู้ติดตาม เอฟ ซี ทุกท่าน เมื่อนี้มาพ้อกันในคลิปนี้ครับ กับบรรยากาศอยู่ที่ บ้านทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ตอนนี้นะครับผู้ใหญ่บ้านสิไปร่วมกิจกรรมคือประชุมอสม อยู่ที่ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแพงนะครับ คงจะได้เวลาประมาณตอนนี้นะครับ เก้านาฬิกาพอดีครับ ตามมาครับ ครับมาถึง สถานที่ประชุมนะครับ หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแพงเป็นที่เรียบร้อยครับ อยู่ด้านข้างก็จะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลแพงครับ พาพี่น้องไปชมกับบรรยากาศในการประชุมครับ คือด้านหลัง ตามมาครับ ตอนนี้ก็ได้เวลานะครับประชุม นะครับบรรยากาศตอนนี้ครับอสม ตำบลครับตำบลแพง นี่ครับ
นะคะต้องมีทุกหมู่บ้าน จากที่ตรวจพัฒนาการเด็ก
นี่ครับ ขออนุญาตขออนุญาตนั่งนี่ครับ
แต่สำหรับนอกเหนือจากผู้อายุต่างๆ
ตอนนี้นะครับทั้งคุณหมอ กำลังบรรยายนะครับ เกี่ยวกับหัวข้อหรือกิจกรรมนะครับที่ทางอสม ต้องได้เฮ็ดได้ทำร่วมกัน นี่คือสมาชิกอสมนะครับทั้งเบิด นะครับ กับหนึ่งร้อยแปดสิบคนนะครับของอสมตำบลแพง ทั้งสิบหกหมู่บ้าน ทุกๆเดือนนะครับกับพยาบาลก็สิได้เข้ามาร่วมประชุม นะครับเดือนละครั้งนะครับ เพราะว่ากิจกรรมนี้คือการ ประชุม ก็สิเดือนละครั้งนะครับ
โครงการ ทู บี number one บ่ค่ะ มีบ่ อำเภอเฮาเป็นอำเภอ To be number one แล้วนะคะ
พอดีปีนี้นะครับ ทาง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแพงนะครับเพิ่นก็ขอความอนุเคราะห์จากทีมงานสาวน้อยเพชรแพง เพื่อสินำครูฝึกมาฝึกในการเต้นนะครับแข่งขัน To be number one นะครับระดับอำเภอ แต่ว่า พอดีคิวงานเฮาอยู่ทางจังหวัดระยองนะครับก็บ่ก็เลยบ่ได้มา ก็เลยได้คุยจากันกับคุณหมอนะครับแต่ว่าเฮาก็มีการสนับสนุน ว่าสิเป็นค่า น้ำใจค่าเครื่องดื่ม ให้กับรพสตครับ
แม่นบ่ยายเฒ่าได้ไปบ่มื้อนั้น เออได้เซ็นนะคะจะเป็นกำนันกับผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่บ้านได้เซ็น
บรรยากาศตอนนี้ครับ
บัดนี้มื้อนั้นเพิ่นไปคือกัน อ่าตำบลเฮาบ่ไป
อยู่ด้านหลังครับ
เพิ่นก็เลยเอา เอกสารมาให้ทางอนามัยให้นำรับรู้รับทราบแล้วตรงนั้นก็จะเป็นของเทศบาลคือกันนะคะจะเก็บไว้เป็นแฟ้มแล้วจึงขอบ้านละสองพันบาทนะคะในส่วนของที่หมู่บ้าน หนึ่งก็คือสองพันบาทนี่คือเอาลงไปในหมู่บ้านเลยนะคะ ก็เปิดบัญชี แล้วกรรมการ นะคะ
ตอนนี้ครับคงสิได้เวลาเลิก นะครับประชุม คือทางทีมงานอสมตำบลแพงนะครับ เพิ่นก็จะได้มี การรับนโยบายจากทางรพสตนะครับไปปฏิบัติอยู่ตามหมู่บ้านตามชุมชน ของเจ้าของครับ คือหลายๆบรรยากาศนะครับ นี่คือสมาชิกหรือพี่น้องอสมตำบลแพงนะครับก็มีตะรุ่น อายุหลายๆนะครับสลับกับเข้าไปครับวัยกลางคน แต่ว่าเพิ่นก็ยังปฏิบัติงานได้ครับสวัสดีครับ <laughs> บรรยากาศตอนนี้ครับบรรยากาศหลังเลิกประชุมอสมตำบลแพงครับ
ครับถ้าหมู่ได้พร้อมก็มาโหลดเริ่มบ่เพียงกระดาษหมู่บ่พร้อมก็เอามือหลังก็ได้นะครับมาส่งกันใกล้ นะครับเพราะว่า
ตรงนี้ครับเป็น สถานที่ประชุมทุกๆรอบทุกๆเดือนนะครับของ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแพงนะครับเอาก็ได้ประชุมประจำเดือน แต่ละเดือนแต่ละงวดนะครับผู้ใหญ่บ้านก็ได้มีส่วนร่วมนะครับในการร่วมประชุม ครับ ทางนั้นทางผู้ซอยนะครับผู้ซอยพยาบาล ทางกลุ่มแม่บ้านหมู่ที่สิบสี่นะครับ ครับ ทางนี้ก็จะเป็นทางแม่อบต หมู่ที่สิบสี่ อ้าวสวัสดีครับ
ห้าร้อยห้าสิบ
ที่สวรักษ์ ครับครับ อ้าว นั่งนั่งล่ำตำเขาลีลาด้วยเนี่ยแม่นบ่ อ่าเดี๋ยวเจอกันมือแรง บ๊ายบายเจอกันเจอกัน เนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวกำลังพิจารณาอยู่ <laughs> เนี่ย
แต่ละโมงนี่ ท่อนไหมท่อนไหม หกแปด หกแปด
ครับ
หกแปดสองร้อยห้าสิบ
นี่ครับ ก็จะได้ว่ากันบริจาคเงินนะครับเพื่อจะเป็นส่วนกองกลางผู้ละห้าสิบบาท นะครับ ก็เป็นกองทุน ในการซื้อเครื่องดื่มอ่ะก็ดี เครื่องขยายหรือเครื่องเสียงห้างครับเนี่ยตัวนี้ พยาบาลสิได้นำไปซ่อมบำรุงให้เพิ่นนี่ครับ เอาออกมาเด้อนะไม่ใช่เดี๋ยวผมเสีย ออกไปร้านเลยเดี๋ยวจะออกไป เบิ่งว่าอันเป็นยังไงคันมันห่างหลายก็สิหาไม้มาให้ คันมันพอใช้ได้ก็สิ แต่ว่ามันมันบ่น่าจะเป็นมากมายดอกมันต้องเปลี่ยนแกนเปลี่ยนหยัง โอ้ยได้ถือเงินมาสมบ่ห้าสิบบาท เออเดี๋ยวเสียเอาไปให้
ไอ้น้อยเดี๋ยวเขาเอากี่ หกห้าสามสามร้อย
ไป พอได้ไปแต่ว่าใบสีเอา ตอนนี้ครับ แม่นครับจะเอา ขยายของหรือ power นะครับของรพสตแพงครับ มันพังก็จะเอาไปซ่อมครับ
อันผู้ใหญ่บ้านเราเสือไปเบิ่งให้
มาครับมามา เดี๋ยวมาสิขึ้นมาครับ ครับผม พอสิเอาไป ร้านที่เขาซ่อม เช็คซ่อมนะ
มันมันมัน
แต่เขา
เกี่ยวกับสวิต
อ่าสิเปลี่ยนพวกวนลุ่มวนพวกหยังล่ะอยู่ในตัวมันล่ะมัน อาจสิขัดเนี่ย
คือไอฝน
แม่นครับ วางเนี่ยโอ้ยวางเลยครับวางวางตั้งเลย
แล้วพวกมันยังบ่แล้วพวกเขามันยัง
ลำโพงมันเป็นหยังดอก เดี๋ยวผมจัดเองครับ ครับผมครับผม เดี๋ยวสิเขาไปสอบถาม ทางคุณหมอนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมที่ เพิ่นสิมีทางแนวร่วมทาง งานเขาคุณล้าน อำเภอโกสุมพิสัยนะครับระหว่างวันที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก นะครับธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสามนี่ มาจะดูแล้วครับแม่ เฮ็ดขายบ่ เอาไว้ก็ได้ไว้ไว้นั่ง จักสองอันก็ได้ เดี๋ยวผมจ่ายตังค์เอาไปจ่ายตังค์ ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปจ่ายตังค์ไว้นะไม่นั่งก็ได้เอาจักสองอัน ครับผม นี่ครับคือสถานที่ตรงนี้ครับ คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแพงครับ ตอนนี้หลังจากประชุมเสร็จครับ ทาง กลุ่มสตรีหรือกลุ่ม แม่บ้านอสมนะครับมาร่วมกันบางส่วนนะครับได้ถ่ายรูปกับ คุณหมอครับ ครับครับได้ละ ได้ละ เอาครับเอาสีท้ายให้ก่อนเลยเอาถ่ายก่อนเอาพี่เบียนเข้าไปครับว่างว่าง โอเคครับ โอ้บักลายเลยครับบักลายเลย อันนี้ตั้งบ่ โอเคครับ โอ้ได้บักลายเลยครับ ได้ละ เอา เอาพี่บินกัน กดเลยนะครับบ่กดนี่เลยกดขลังพอถ่ายวิดีโอ
พี่พี่อย่างนี้ตาพี่พี่ห้ามหนีตา อันหนึ่งสองสามนะ
หนึ่งสองสาม ค่ะ โอเคค่ะ
บรรยากาศหลังจากการประชุมครับแล้วก็พากันทำภารกิจแล้วก็ถ่ายรูป หลายๆบรรยากาศครับตอนนี้เดี๋ยวสิสอบถามคุณหมอ นี่ครับ ผู้ รักษาการนะครับรพสตแพงคุณหมอนกครับ เฮาสิแข่งมื้อใดครับอ่า
แข่งวันที่ยี่สิบห้ายี่สิบห้าธันวาค่ะ
ยี่สิบห้าธันวาก็คือกิจกรรมนะครับเขาคูณล้านของ ของอำเภอโกสุมพิสัยนะครับประจำปีนี้คือระหว่างวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนาะสี่วันแต่ว่ามื้อแข่ง วันที่ยี่สิบห้า
ค่ะ
ได้ส่งทีมนะครับ ทูบีนัมเบอร์วันของตำบลแพงนะครับ ก็ถือว่าสาวน้อยเพชรแพงก็สิมาได้เป็นตัวแทนในการซ้อม ทีมงาน ซ้อม นะครับบุคลากรที่สิไปแข่งขัน เป็นกิจกรรมของอำเภอเนาะ ถือว่าเขาเป็นตัวแทนของตำบลแพง เอาพอดีคุยกันแล้วครับนะครับทางครูบีผู้ผู้ดูแลหรือครูฝึกของทีมงานสาวน้อยเพชรแพงนะครับเพิ่นก็สิมาดูแลเพื่อได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมของชุมชนนะครับมื้อนี้เอาขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณคุณหมอนะครับ คุณหมอนกนะครับ คุณหมอทั้งนะครับผู้ดูแลทั้งเจ้าหน้าที่ของรพสตแพงครับบรรยากาศครับตอนนี้สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้ส่ำนี้ครับ มาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ